เอาละครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับเกม My Dog Part สอง นะครับ part นี้จะมาเล่นให้ดูเกี่ยวกับการทำ quest นะครับ จะมี quest อะไรบ้างไปชมกันได้เลยครับ เริ่มแรกมาจาก part ที่แล้วเราได้ตั๋วเฟอร์นิเจอร์กันมานะครับ วันนี้เราจะมาเปิดตั๋วเฟอร์นิเจอร์กัน โอ้โห มาดูซิกันเราได้อะไร เราได้โคมไฟครับ กดย้อนกลับไป กดที่รูปน้องหมาครับ น้องหมาบอกว่าให้สอนท่าน้องหน่อย น้องก็อ้อนให้เรากดกอดครับ แล้วก็เขย่าเขย่าโทรศัพท์เหมือนเดิม แล้วก็ปล่อยน้องลงแล้วก็กดท่าให้น้องเลย ครับ เห็นไหมน้องนั่งอย่างน่ารัก เราต้องสอนน้องจนกว่า skill น้องจะครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ นะครับ ตอนนี้ให้เราลงเฟอร์นิเจอร์ใส่บ้านครับ น้องเห่าห้อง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 ได้ยินไหม <laughs> ตอนนี้น้องอยากเล่นเกมอะไรนะคุกกี้ในถ้วยอ่ะ ให้เราแบบเลือกว่าคุกกี้อยู่ในถ้วยไหนอะไรเงี้ยเหมือนมายากลสับเปลี่ยนอ่ะ มา มาช่วยดูกันนะครับ ว่าคุกกี้อยู่ถ้วยไหน ตอนนี้อยู่ขวา มาซ้าย มาขวา มามาตรงกลาง อ่ะ ตรงกลาง ฮ่า ถูกครับ น้องหมาเราก็ได้กินคุกกี้ไป ตามดั่งใจหวัง ตอนนี้คุกกี้อยู่ขวา มากลาง กลาง ขวา กลาง ตรงกลางแน่นอน เออ ตอนนี้คุกกี้อยู่ซ้าย ซ้ายมาขวา ขวามาซ้าย ซ้ายมาขวา ขวามาซ้าย ซ้ายสุด แน่นอน มาดิ น้องหมาเราก็เก่งเหมือนกันนะครับเนี่ย ตานี้ผมหลับตาทายดีกว่า มา ผมว่า ขวา แน่นอน ต้องถูก ขวา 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 เฮ้ย ผิดได้ไงครับเนี่ย
กูนึกว่าเจ๋ง
เอ้า เฉยเลย เรากลับบ้านกันดีกว่า ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแล้วนะฮะ น้องหมาอยากไปรับของขวัญตรงสตรีทถนนครับ ไป เราก็พาน้องหมาเดินไปตรงกลางถนนนะครับ เดี๋ยวมันจะมีกล่องของขวัญวางอยู่ตรงกลาง ระหว่างเดินเนี่ย เราระวังหมาจรจัดที่อยู่ข้างๆด้วยนะฮะ มันจะเขม่นหมาเราครับ เราต้องเดินหนีห่างๆมัน ตอนนี้เราก็ไล่เก็บของขวัญไปก่อนครับ ชิ้นแรกเราจะได้อะไรกัน โอ้ย ชิ้นแรกเราได้ที่กระโดดเชือกครับ เอาไว้ให้น้องหมาเล่นเวลาเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหงาเหงา ตอนนี้ก็เราได้เฟอร์นิเจอร์อีกแล้วนะครับ <laughs> ได้พัดลมครับ ตอนนี้เราก็ <laughs> ไปวางพัดลมกันครับ วางไว้ตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้ โอเค สำเร็จ ไป street อีกแล้ว มาตอนนี้น้องหมาเราได้ quest ทะเลาะกับหมาข้างถนนฮะ <laughs> กัดกันแล้ว กัดกันแล้ว เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวรู้ว่าน้องหมาผมมันจะสู้ได้ไหม ไป ตีไปก่อน หนึ่งที ตีไปอีกทีนึง สู้เขา อ่า หมาผมชนะแล้ว ก็ได้รับรางวัลเช่นเคย
One eternity later.
เดี๋ยวเราไปรับของรางวัลกันนะฮะ ตอนนี้กดเข้าไปที่รูปน้องหมาครับ แต่งตัวให้น้องหมาแล้วได้หมวกมา กดผู้นอนเลยครับ ตอนนี้น้องหมาอยากกระโดดเชือกแล้วครับ เห็นไหม เชือกที่เราได้มาจากภารกิจเมื่อกี้ก็สามารถพาน้องมาเล่นได้นะครับ โดยไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ กดแตะที่หน้าจอครับ เวลาเชือกใกล้ถึงเรา แตะ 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 กระโดด เร็วขึ้น เร็วขึ้นอีก เร็วขึ้นอีก โอ้โห ตาย โอ้โห น้องไม่เอาอะไรเลย นะครับ กดที่รูปอุ้งเท้าน้องหมา พาไปไหนกัน สอนทริคน้องหมาอีกแล้วฮะ เช่นเดิม เราต้องกอดน้องน้องหมาขึ้นมาก่อน กอดนะครับ แล้วก็เขย่าเช็คเช็ค ทำไมเขย่าแบบเนี้ย น้องหมาจะโกรธนะฮะ <laughs> น้องหมานั่งลงแล้ว นั้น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 ได้เฟอร์นิเจอร์อีกแล้ว วางเฟอร์นิเจอร์ลงไป อย่างนั้นแหละ ตอนนี้น้องอยากเล่นวอลเลย์บอลครับ เราก็พาน้องไปเล่นซะเลยสิ อย่าขัดใจน้อง กด play ซื้อนะครับ ห้าร้อยเหรียญ ไป กดที่ลูกวอลเลย์เลยนะฮะ เวลาน้องหมามงมา กด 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 นี่เน่ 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 ฉันเริ่มเหนื่อยกับเธอแล้วนะทีเร็ก เธอจะเล่นเก่งแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันขี้เกียจเล่นกับเธอนานเหลือเกิน ฉันขอปล่อยบอลแล้วกันนะ ฮ่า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  กลับบ้านดีกว่า ไปทำ quest อีก quest ดีกว่า ไป รับของที่ในอีเวนต์นะฮะ กด อ้อ วันนี้เราได้ Energy รับเหรียญหนึ่งหมื่นเหรียญ เสร็จ ของฟรีมีหรือจะพลาด น้องหมาอยากจับผีเสื้อครับ quest บนหัวตอนนี้
One eternity later.
ไป หมุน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 ไปหาผีเสื้อ หาผีเสื้อ นู่นไง เจอแล้ว กดเลย ให้น้องมันวิ่งไป นอนนอนนอนทีเล็กซ์ นอนทีเล็กจับผีเสื้อ คุยอีกแล้ว โอเค เราได้ผีเสื้อมาแล้ว กลับบ้าน
One eternity later.
เออ น้องหมาอยากรับของขวัญอีกแล้ว ไป ดูสิ เราจะได้อะไร ไปลุ้นกันเถอะ เดินไปเรื่อยๆ เดินไป เดินไป เดินมา เดินไปก็เดินไป เดินไปแล้วก็เดินมา เดินมาแล้วก็เดินไป ไปไปไป ไปไปมามา ไปไปมามา เฮ้อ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  อ้าว ทะเลาะกันละ หรือจะไฟ หมาเราบอกหรือจะไฟ เราไปรับของขวัญกันดีกว่า เร็ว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 อย่าซิกแซก เร็ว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 
เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันตำหัว
รับอีกกล่องดีกว่า เอาอีกแล้ว quest ขึ้นมาบนหัวอีกแล้ว อยากทะเลาะกับหมาข้างถนน ไป เราไปให้น้องสู้กัน ถ้าน้องมันอยากสู้มากนะ เราจะไม่ห้ามเพื่อให้น้องได้โหดโหด เอาเลยปะล่ะ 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 โธ่ ยังไม่เอา นึกว่าเก๋า ไอทีเล็กเอ้ย ได้อะไรเนี่ย โห ไป ทะเลาะ ชวนทะเลาะ มาดิ ห้องห้องห้อง มาดิ ห้องห้องห้อง ห้องห้องห้อง ห้องห้อง ห้องห้อง มาจะชนะไหม ตีไปก่อนทีนึง มาดิ นั่งตีด้วย มาดิ อุ้ย โดนสวน โดนสวน ตีไป นี่ น้องเราต้องชนะแน่นอน เฮ้ย โดนนะ ตายนะ ตายแล้วครับ ฝั่งมัน หมาเราชนะอีกแล้วฮะ เอาละครับ สำหรับ part นี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ไว้ดู part หน้าครับ part หน้าจะมีอะไร ผมขอ spoil ว่า part หน้าน้องหมาเราจะมีเพื่อนแสนน่ารักอีกตัวหนึ่งนะฮะ เหมือนเดิมครับผม ถ้าสงสัย quest ไหนก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ